เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี
จากหลายเวทีสัมมนา บอกว่า CSR ไม่ใช่แค่เพียงกิจกรรม จะต้องผสมผสานเข้าไปในกระบวนการธุรกิจ แต่ทำไมทำไปทำมาเนี่ย CSR ก็เป็นแค่กิจกรรมอยู่ดี มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามาเข้าใจว่าธุรกิจของเรานี่คืออะไร และไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกิจกรรมของ CSR ของเราเนี่ยไปที่กลยุทธ์ของธุรกิจได้ ประเด็นใหญ่ที่สุดนะครับก็คือว่าเราต้องสามารถที่จะเชื่อมโยง CSR ของเราเนี่ยเข้าไปในธุรกิจของเราได้
ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ขององค์กรก็คือ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าอยู่ที่ผู้นำและจะทำให้สำเร็จก็ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของพนักงานครับ
ผู้นำนะครับผู้นำสำคัญที่สุดก็คือว่าอยากจะให้ผู้นำเนี่ยได้เข้าใจก่อนว่า CSR เนี่ยมันไม่ใช่ส่วนเกินขององค์กร แต่มันเป็นส่วนขาดขององค์กร และมันเป็นส่วนที่ทำให้องค์กรของเราเนี่ยสามารถที่จะร่วมอยู่ร่วมเจริญ แล้วก็ ทำให้กลายเป็นจุดแข็งของ องค์กรของเราได้
คือผู้บริหารต้องมีความเข้าใจและสนับสนุน CSR ตรงนี้อย่างจริงจังและก็จริงใจนะครับ
การทำ CSR ที่ฝังเข้าไปในกระบวนการธุรกิจ ตัวอย่างที่น่าสนใจและเห็นชัดเจนก็คือ โรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลมิตรผล ซึ่งต้องอาศัยอ้อยเป็นวัตถุดิบ การได้ใจได้ความร่วมมือจากเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยนั้น เป็นหัวใจสำคัญ ที่นี่จึงมุ่งไปที่การมีส่วนร่วมในการพัฒนาพันธุ์อ้อย จากการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง การดึงการมีส่วนร่วมของพนักงาน และจากทัศนคติขององค์กรที่มองว่าบริษัทกับชุมชนจะต้องอยู่ร่วมกันและโตร่วมกัน ทำให้วันนี้มิตรผลมีความมั่นคง โดยมีวัตถุดิบในการทำน้ำตาลที่มีคุณภาพและต่อเนื่อง ขณะที่เกษตรกรมีรายได้และคุณภาพชีวิตดีขึ้น
CSR ไม่ใช่เรื่องของการบริจาคนะคะ การบริจาคทำเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะทำยังไงก็ได้ในหลากหลายรูปแบบ แต่เรื่องของ CSR นั้นเป็นเรื่องที่เราต้องแสดงความรับผิดชอบต่อธุรกิจนะคะ และสิ่งที่เราทำกับคนที่อยู่รอบๆข้างที่มีประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็ต้องอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ ดูว่าทำยังไงถึง มันจะอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุขนะคะ ไม่ละเมิดสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
ทำอย่างไรไม่ให้ CSR เป็นแค่กิจกรรมคะ
แต่เดิมเนี่ยที่มองว่า CSR คือกิจกรรมเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยพอพูดถึง CSR ปุ๊บเนี่ยฮะมันไปมองเรื่องของชุมชนเรื่องสิ่งแวดล้อม พอชุมชนสิ่งแวดล้อมปุ๊บเนี่ยมันทำง่ายสุดละ มีกิจกรรมขึ้นมา เสร็จแล้ว นะครับ จริงๆไม่เสร็จนะครับ แต่มันเห็นชัดพอมันเห็นชัดคนรับรู้เป็นแบบนั้นนะทีนี้แหละครับที่เราจะต้องมาคุยกันว่าเราจะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนแล้วล่ะ นะฮะว่า CSR เองเนี่ยนะครับมันหมายถึงอะไรบ้าง แล้วต้องเข้าใจต่อด้วยว่าแนวทางในการพัฒนา CSR นั้นคืออะไร เพราะว่าถ้าเราพูดถึงในเรื่องของตัว CSR ที่อยู่ภายในองค์กรเนี่ยนะฮะเราจะพบว่ามันต้องการทั้งระบบการนำองค์กร มันต้องนำทั้งในเรื่องของกระบวนการ นะฮะเช่นกระบวนการการสื่อสารก็ต้องเกิด เพราะไม่งั้น CSR ในองค์กรไม่ออกถูกไหมฮะกระบวนการในการวัดการวิเคราะห์การประเมิน การตัดสินใจ พวกนี้เป็นกระบวนการหมดที่เกี่ยวข้องกับ CSR นะครับมันจึงไม่ใช่เป็นลักษณะที่สมมุติเนี่ยนะครับเรามี แนวคิด ISO 26001 2 3 4 5 6 7 7 ข้อมาปุ๊บเนี่ย แต่ละข้อเนี่ยมีแค่กิจกรรม 7 ตัวแล้วก็จบแล้วได้ CSR แล้วเรามี CSR แล้วมันไม่ใช่ครับ แต่เรากำลังบอกว่าเวลาที่เรากำลังจะพัฒนาประเด็นความรับผิดชอบกับใครกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนั้นเนี่ยนะครับการที่จะทำให้ประเด็นนั้นเนี่ยสามารถพัฒนาได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่กิจกรรมนะครับแต่มันต้องถามว่ามันมีกระบวนการอะไรในการพัฒนาบ้าง มันต้องมีการสร้างแนวทางขึ้นมาก่อนหรือเปล่าแนวทางที่เหมาะสมเช่นถ้าพูดถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชน นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมีการอบรมเลยสิทธิมนุษยชนแล้วจบแล้วเสร็จ CSR ไม่ใช่นะครับมันต้องมีการวิเคราะห์ก่อนว่าเรามีความเสี่ยงด้านสิทธิมนุษยชนอยู่ที่ไหนภายในภายนอกแล้วถ้าเกิดมีความเสี่ยงเกี่ยวข้องกับใครในกระบวนการไหนกระบวนการนั้นจะพัฒนาจะลดอย่างไรบ้างตอนนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ทั้งนั้นเลยนะครับต่อจากนั้นเนี่ยมันถึงเข้ามาพูดถึงว่าแล้วเราจะใช้แนวทางไหนนี่เรื่องของ approach ละต่างๆเดี๋ยวเอาเข้ามาใช้เราจะเอาเข้าไปสู่หน่วยงานต่างๆให้เขาเกิดการเรียนรู้การปฏิบัติอย่างไรสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะมันถึงค่อยมาเป็นกิจกรรม
เห็นไหมครับว่า CSR ไม่ใช่งานฝากหรืองานเพิ่ม แต่มันผสมผสานเข้าไปในกิจกรรมในทุกๆวันของเรา ผมเชื่อว่าคุณก็ทำได้
CSR คุณก็ทำได้
โลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี